อ่ะโอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับ วันนี้ผมช่อง S I N G Story นะครับ วันนี้นะครับผมมีลำโพงอีกหนึ่งรุ่นมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ รุ่นนี้นะครับมีชื่อยี่ห้อว่า EWA นะครับ EWA นะครับ EWA นะครับผม นี่ตัวจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สีมีตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับดูดีไซน์จากภายนอกนะครับ จะเหมือน อ่ากล้องโพลารอยด์หรือกล้องถ่ายรูปนั่นเองนะครับ กล่องนะครับเป็นกล่องพลาสติกใสนะครับ อ่าดูพรีเมียมนะครับตัวนี้ แล้วก็มีฐานเนี่ยเป็นสีเขียวเขียวเขียวใบตองเลยนะ ด้านหลังนะครับนี่ ด้านหลังเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะหันให้เพื่อนๆดูนะอ่ะ เดี๋ยวผมจะซูมตรงนี้นะครับ ก็มาดูด้านหลังกันนะครับ ก็เป็นยี่ห้อ EWA นะครับผม ก็ Product Name เขาคือชื่อนะครับอ่า Little Kick Wireless Speaker นะครับ ตัวนี้โมเดล นะโมเดลตัวนี้คือรุ่นนะครับ A หนึ่งสามสอง นะครับผม อ่าส่วน Wireless Name เวลาเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยจะมีชื่อว่า EWA นะครับ Audio นะครับ A หนึ่งสามสอง นั่นเองนะครับไซส์นะครับขนาดของลำโพงตัวนี้เป็นขนาด เจ็ดสิบคูณห้าสิบหกจุดเจ็ด นะครับแล้วก็คูณ เจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับก็เป็นลำโพงขนาดเล็กนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นเวอร์ชันบลูทูธอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ นะครับผมแล้วก็ อ่าแบตของเขาเนี่ยมาถึง เจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับแล้วเขาเขาบอกว่าสามารถเล่นได้ถึงนะครับอ่าสี่ชั่วโมงนะครับใน ในเสียงที่อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ใช้เวลาการชาร์จอยู่ที่นะครับสองชั่วโมงนะครับลำโพงเป็นขนาด ห้า วัตต์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวสินค้ากันว่า ตัวลำโพงว่าเป็นยังไงบ้างขออนุญาตหันลำโพงตัวนี้กลับไปนะครับผม อ่าเปิดออกมานะครับจริงๆนะครับตัวเริ่มแรกนะครับจะมีสติ๊กเกอร์นะครับอ่าแปะกันคนแกะนะครับต้องกรีดทั้งสองฝั่งนะครับ อ่าจะพบกับเจ้าตัวลำโพงนะครับแล้วก็บุฟองน้ำนะครับ กันกระแทกมาให้ข้างๆนะครับผม อ่าแล้วก็เอาออกนะครับเราก็จะเจอกับเจ้าตัวลำโพงนะครับหนึ่งตัว แล้วก็สายชาร์จแถมมาให้หนึ่งเส้นนะครับตัวนี้จะเป็นสายชาร์จอ่า ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี แบบ Type C นะครับนี่ดีนะเป็น Type C เรียบร้อยแล้วแล้วก็มี User Manual นะครับที่สำคัญเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะไม่มีภาษาจีนนะตัวนี้ EWA นะครับผม อ่ะเรามาดูที่ตัวลำโพงนะครับตัวลำโพงก็ดีไซน์เหมือนกล้องนะครับ ก็จะมีไฟแฟลชด้วยนะเปิดเปิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดตัวลำโพงให้ดูนะครับ อ่าอันนี้คือเสียงเปิดของลำโพงนะครับเวลาปิดก็ อ่าเวลาปิดก็เป็นเสียงธรรมดา แต่เวลาเปิดนะครับ จะเป็นเฉพาะเสียงของรุ่นเขาเลย อ่าเป็นกล้องถ่ายรูปนะครับสามครั้งแชะแชะแชะนะครับ แล้วมีไฟแฟลชกระพริบนะครับผม อ่ะเรามาดูปุ่มด้านบนนะครับ ก็มีปุ่มสวิตช์ on off นะครับ แล้วก็จะมีอ่า เพิ่มเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยกับปุ่ม play ปุ่ม back จะเป็นปุ่มเดียวกันนะครับผม แล้วก็มีสายห้อยมาให้นะครับตัวนี้ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นพอร์ตการเชื่อมต่อช่องชาร์จแบบ Type C นะครับ แล้วก็เป็นช่องเสียบการ์ดตัวนี้ไม่มี ยู เอส บี นะลำโพงนะครับทำออกมาวัสดุทำได้มาทีเลยทีเดียวดีเลยทีเดียวนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะครับเจ้าตัว อ่า อีว่านะครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไงกันบ้าง โอเค เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะโอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเสียงที่ได้ฟังไปของลำโพง EWA นะครับรุ่น A หนึ่งสามสอง นะเป็นลำโพงมินินะครับขนาดกระทัดรัดพกพาไปไหนสะดวกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเสียงเป็นเอกลักษณ์มากเวลาเปิดก็แชะแชะแชะนะครับแล้วมีแฟลชไปด้วยนะครับผม ก็เสียงทำได้ออกมาดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องราคาตัวนี้อยู่ประมาณที่ สามร้อยถึงสี่ร้อยกว่าบาทแล้วแต่ร้านนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการรีวิวลำโพงรุ่นนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ ใครมีข้อมูลอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเม้นได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ